โอเคครับ ก็กลับมาพบกับพ่อบ้าน Gamer นะครับ วันนี้นะครับก็เป็น วิเคราะห์ วิเคราะห์วิจารณ์ Pro League นะครับ Pro League Summer สองพันยี่สิบเอ็ด RoV Pro League นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจกัน ยกใหญ่เลยนะครับ เพราะมีทั้งผลที่ตามคาดและผลที่เกินคาดนะครับ ดูจาก ผลการแข่งขันเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆ ใครที่ดูสดอยู่เนี่ยผมว่าจะต้องแบบ ไม่แปลกใจนะคู่แรก EVOS Esport นะครับ ก็ชนะ เค โอ จี ไปได้ สามต่อหนึ่ง นะครับ โดยที่เกมนี้คือ EVOS ก็ได้ให้ปอซ่ามาเล่นป่าอีกแล้วนะครับ เล่นป่าไปสองเกมนะ แล้วก็ชนะทั้งสองเกมด้วย อ่า แล้วค่อยให้บูโดปิงลงมาในเกมสุดท้ายนะครับ โดยที่เปลี่ยนโลมมิ่งนะ ใช้ เต๋าเต๋าแซดแทนนะครับ ก็เก็บชัยชนะไปได้ครับ สามต่อหนึ่ง แต่ทีเนี้ย คู่ที่สองเนี่ยคือเซอร์ไพรส์มากเลยครับ Valencia ซี เอฟ Esport นะครับ เอาชนะ ดี แท็ก Talon ไปได้ สาม ต่อศูนย์ เกมเลย คือ ดี แท็ก Talon เนี่ยแชมป์เก่านะฮะ แต่ไม่ได้สักเกมเลย คือมันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่า ยังไง หมายความว่าแบบ วันนี้พวกคุณไม่สบายเหรอครับ ดี แท็ก Talon เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ ที่ดูสดมาคือสิ่งที่ ดี แท็ก Talon เนี่ยเปลี่ยนเลยก็คืออย่าง อย่างมีอย่างเดียวเลย คือ เปลี่ยน jungle jungle ไม่ใช่แฮปปี้ jungle เป็นหมูพี แค่นั้นเลย ซึ่งผมมองว่าคือการเออการเปลี่ยนองค์ประกอบหนึ่งคนในทีมอ่ะมันก็ ส่งผลกระทบอยู่เนาะ แต่มันก็เกมไอเกมนี้มันเล่นกันห้าคนใช่ไหมครับ ก็ถ้า jungle ปกติอะแฮปปี้ก็ไม่ได้แบบโชว์อภินิหารอะไรมากมาย นอกจากเมื่อวานนะ เอรันดอร์หมุนหัวปั่นเลย แต่หมูพีที่ลงมาเนี่ยเป็น อ่า jungle สไตล์ carry เลย คือเล่น carry carry ป่า เปิดมาก็ซิลิก้าป่าเลย ผมว่าผมว่าก็ทำได้ดีนะ ทุกอย่างแหละ แต่เหมือนกับว่า อ่าวาเลนเซีย ซี เอฟ Esport เนี่ยได้กำลังใจมาจากเมื่อวานด้วยนะครับ เมื่อวานเนี่ยคือพลิกชนะ EVOS Esport เนาะ เออสองต่อสามวันนี้เลยแบบกำลังใจมาเต็มที่แล้วก็ jungle ของวาเลนเซียเนี่ยอัลมอนพีเนี่ยก็คือ ดูเดือดมากอะ่ะ วันนี้คือเล่นแบบเล่นเล่นดีอะ่ะเออเล่นดีเล่นดี ในหลาย ๆ หลาย ๆช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหาให้ดูว่าหลาย ๆช็อตที่เล่นก็คือแบบ อย่าง อย่างอัลมอนพีอ่ะเล่นพวก fighter พวกอะไรเงี้ย fighter ป่าเงี้ยคือคือเล่น เรียกได้ว่าแบบเออฟอร์มดีฟอร์มดีฮะ อ่ะ โอเค ต่อไปเรามาดูคู่สุดท้ายดีกว่า คู่สุดท้ายนี่คือแบบมหากาพย์ห้าเกม สนุกมาก ถ้าใคร ไม่ได้ดูเนี่ย แนะนำให้กลับไปย้อนดูนะครับ ทุกห้าเกมนะฮะจะเห็น รายละเอียดอะไรที่มันแบบ เออ แต่ละเกมอ่ะ มันมีความสุดของมันเนี่ย ซึ่งตอนแรกเนี่ย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด นำนำก่อนนะนำเบคอนนำเบคอนไทม์ก่อนสองต่อศูนย์เกมนะ ก็คิดว่าแบบจะปิดเกมได้ละเบคอนจะปิดเกมได้ละ ไม่ใช่เบคอนจะปิดเกมสิเบคอนจะถูกปิดเกมแล้วปิดเกมศูนย์ละบุรีรัมย์น่าจะชนะเกมศูนย์แล้วแต่กลายเป็นว่ามัน reverse sweep นะครับ ก็คือพลิกกลับมานะ เป็นเบคอนชนะสามต่อสอง ก็เลยกลายเป็นว่า เบคอนก็ย้ำแค้นให้บุรีรัมย์ไปนะครับ ชนะทั้ง อ่า ช่วง leg แรกแล้วก็ leg ที่สองเนาะ กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับ คะแนนตารางคะแนนนะครับ คือดูคือเขาเรียกอะไรนะเบคอนเนี่ย ทิ้งห่างอันดับสองบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไปสามคะแนนนะครับ ส่วนดีแท็ก Talon นะครับ วันนี้พลาดนะครับ คะแนนก็เลยไม่กระเตื้องเลยครับ ไม่ชนะสักเกมเลยไม่มีคะแนนไปกดดันที่สองเลย ส่วนวาเลนเซียอีสปอร์ตเนี่ยก็ขึ้นมานะครับ กดดัน EVOS Debut นะครับ ก็ ขึ้นมาเป็นที่สี่เนาะเนื่องจากอ่า ไออะไรนะ แพ้จำนวน จำนวนนัดที่แพ้น้อยกว่านะ น้อยกว่า EVOS นะ ทั้งที่คะแนนเท่ากัน แล้วก็ E Arena นะครับ อยู่ที่ห้านะครับ เอ้ย ไม่ใช่ที่ห้า อยู่ที่ห้าคะแนน อยู่ที่หก อยู่ที่ห้าคะแนน แล้วก็ King of Gamer ครับก็ หลังท้ายนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราลองดูกันสักเกม หากให้ดูเกมสุดท้ายอ่ะ เกมสุดท้ายของ อ่าเบคอนกับบุรีรัมย์นะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครได้ดูแล้วก็ น่าจะรู้แหละมันมีช็อตแบบสวยๆ เยอะมากเลย เกมสุดท้ายนะให้ดูกัน ตอนนี้เป็นหน้าดับตัวนะ เออ เสียงมันเดี๋ยวนะ
นะครับ มันทำให้ตัวพวกนี้มันไม่ได้ยืนได้นานนะครับ
เสียงมาแล้ว
หรือว่าตายตายโหงก่อนนะฮะที่ซีเรียลจะลง
ตายโหงโหตายโหงนี่เผาไม่ได้นะ
เฮี้ยนเลยฮะเฮี้ยนเลยเฮี้ยนจัดเลยนะครับ
เนื่องจากตัวละครนี้แบบถูกเลือกไปเยอะแล้วเนาะ
อ่ะโอเคทีเนี้ยเบคอนไทม์เห็นแล้วนะว่าเขาเปิดไพ่มาแบบ
ผมก็ไม่แน่ใจว่า
anti comp ซีเรียลมากๆในทุกประตูเลยนะครับเขาจะหนี
เบคอนเนี่ยเขาไม่เปิด ไม่เปิดซิปเนาะเพราะว่าเขายังไม่เลือกซิปเลยแต่ว่า
หรือจะเล่นตาม อ่ะเดี๋ยวดูกัน นะครับผม
เปิดเป็นซีเนียลก่อนเลย
ต้องดูว่าเขาจะมีแผนการที่คาดไม่ถึงแบบเกมเมื่อกี้หรือเปล่า
เออ
นะตรงที่เอาตีมี่เนี่ยไปไปทำในสิ่งที่เราไม่คิดกัน แต่ซีเนียลเนี่ย
แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าซิปอ่าไม่ใช่ซิปเซเนียลดิ
จะทำอย่างนั้น มันก็อาจจะทำได้นะ แต่ก็
เซเนียลเนี่ยเล่นคู่กับตูเลนได้นะ
เราก็ยังไม่ไม่รู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
คือตูเลนนี่เป็น
นั่น
mage ที่แบบ
คือไม่ได้เล่นในลักษณะ
อยู่มานานมากอะอยู่คู่เกม
เชิง sustain
ROV มานานมาก
ตัวหน้า
มันเป็น mage แบบยุคแรกๆอะ mage ที่มันแบบ
ขนาดนั้น แต่ว่าเป็นลักษณะ burst หน้าทิ่มแทนนะครับก็คือเป็นตัวที่ชาร์จใส่ carry แล้วตาย
ไม่มี ไม่มีซีซีไม่มีอะไรทั้งตัวมีแต่ damage
นะครับผมตัวทูเลนโจ๊กเกอร์ฉีอะไรเงี้ยซิเนสเซียเนี่ยเป็นตัวที่พร้อมมากเลยนะ
อ่าตอนตูเลนมามันก็จะมีแบบมีลอเรียลเข้ามาใช่ไหมลอเรียลตูเลนอะไรเงี้ย
ที่ฝั่งตรงข้ามที่ไม่ได้มีเกราะเยอะนะครับหรือว่าตัวไม่ได้หนานะครับ
ที่แบบ
หรือว่าไปโดนเขา snowball มาเนี่ยนะครับผมหายได้ในแป๊บเดียวเลย
คู่กลางยุคแบบยุค สอง สองสองปีที่แล้วสามปีที่แล้ว
นะครับอ่ะตัวสุดท้ายครับที่จะมาสู้กับตัวฉีฮะ
ยีน่า โอ้และคริสสิกครับ
อ่ะ
กับฝั่ง
ผมว่า
ดู draft ของ
ของข้ามนี่ อืมก็นั่นแหละฮะเหมือนกับบังคับให้โดนบังคับออกล้างมา
อ่าเบคอนไทม์เนี่ยก็ damage จะเป็นแบบ burst burst damage นะแบบตายแบบฟุบฟับตายฟุบฟับตาย
อ่าแล้วก็ ผมผมมองว่าเบคอนไทม์ draft หนีดีนะคือเมื่อเขาเปิดไพ่ที่จะขู่คุณว่าคุณจะไปเล่น comp ที่แบบยืนได้นานกว่าเก่งกว่ามันเล่นไม่ได้แล้ว
ดี พี เอสเนี่ยก็จะอยู่ที่ซิเนเทียนะครับ
มันต้องเป็นเปลี่ยนแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มายืนอะ
แต่ซิเนเทียมันก็เหมือน burst damage เลยนะเวลามันโยนไอ้ระเบิดอะ
มาฆ่าคุณแทนอะ อ่าถือว่าเป็นการหัก draft ได้ดีนะครับ
ระเบิดเลือดมันป๊อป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 โอ้โห
นี่ต้องคิด
อ่ะ
อย่างแรงอะ
ให้เหนือกว่าครับ
อย่าไปแบบอย่าไปหยุด
ครับผม
ชอบการ draft มาก
อย่าไปแบบ อย่าไปยื่นเฉยๆ
อ่า
ของฝั่งทีมเลยนะ
ให้เขาโยนใส่นะเวลาเจอซิเนเทีย
ครับผมนึกว่ามาจาก Lord of the Ring
ต้องเดินเดินโยกโยกด้วย
นั่นมันแก draft
ไม่รู้มันโยนมาตอนไหน
ยีน่าครับตัวสุดท้ายฮะ
yeah
ยีน่าก็โอเคครับเพราะว่าเอาจริงตัวแต่ละตัวทูเลน
แต่ดูดูทางบุรีรัมย์ก็
อ่ะทูเลนเซเนสเซียโจ๊กเกอร์โดนยีน่าเข้าไปเกี่ยวนี่เล่นยากอยู่
ถือว่ารอเล่น
ครับจังหวะใน
late game นะเพราะว่ามีคาเฟนี่เพราะเหมือนก็เหมือนคาเฟนี่
fight เล่นยากนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าจังหวะในการเติมการดักเนี่ยผมว่าไม่ได้กลัวอะไรฉีอ่ะในเลนที่ไม่กลัวเลยใส่ได้ครับผม
เกมที่แล้วที่ อ่าที่เบคอนหยิบมาใส่เซเนียลอ่ะ
แต่ฉีก็อาจจะไม่เอาอะไรกับยีน่าด้วยนะครับ
คงไม่ยุ่งรอดัก
มันเหมือนกันเลยเหมือนเหมือนเหมือนกับสลับ
น่าจะวิ่งไปช่วยโจ๊กเกอร์กับตัวเซเนียลมากกว่า
สลับ draft สลับด้านข้างกันเลย
ครับผม โอ้แต่การหยิบตัวละครของทางฝั่งเบคอนไทม์เนี่ยเป็น high risk high reward นะซึ่งผมแอบรู้สึกแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าอ่าเป็นตัวที่
ครับ
burst แรงจริงอะไรต่างๆเนี่ยมันดูจะฆ่าตัวบางได้ตายได้ไวมากก็จริง
แต่เกมนี้สนุก จริงๆผมก็ยังไม่ได้ดูเต็มเกมหรอกเพราะว่า
โอ้แล้วฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้หนาสักตัวด้วย
แต่ปัญหามีอยู่อย่าง
ตอนที่เขาแข่งอ่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของการเอา vision ครับหรือว่าการมองอะไรไม่เห็นของทางคริสิกนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่เบคอนไทม์น่าจะต้องระวังที่สุดเลย
มันขับรถอยู่ ได้แต่แบบฟังฟังอย่างเดียว พอรถติดก็อ่ะก็ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
นะครับเพราะว่าการที่คุณไปสู้กับสิ่งที่คุณไปเจอ consequence คุณมองไม่เห็นนะครับแล้วเล่นเป็นตัว
มองไม่เห็น
target ประมาณนี้นะครับคุณจะต้องแบบต้องสามร้อย ไอ คิว นิดนึงอ่ะมันต้องไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นแล้วจะประมวลจากหัวมานิดนึง
เดี๋ยวดู เต็มๆเลยครับ ไป
คิดอย่างที่คิดนะครับ
ต่อให้เป็น comp ที่บอกว่าไปต้าน comp ซีเนียลยืนกับตัวอื่นเนี่ยก็จริงนะแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไม่ไม่ได้เล่นแบบนั้นมันก็ไม่ได้มีปัญหานะไอตัวพวกเนี้ยนะเพราะว่ามันเก่งของมันแบบของมันเองอยู่
ครับผม นะครับก็จะ
ปลอดต่อ ใช่ ไฟแบบแม่น้ำน่าจะเดือดครับน่าจะเดือดมาก
นี่มาครับเกมสุดท้ายนะครับ
เริ่มมาเลเวลหนึ่งแล้วเต๋าเอ็กเหมือนหลุดตำแหน่งนะเนี่ย
เออ ทู บี ทู
อ้าวอ้าว
อ้าว
บี
อ้าวอ้าวเวงเวง
เต๋าเอ็กไม่ได้อัพกระโดดด้วยครับอัพเกาะเมื่อ
ไม่ไหวเลยนะ
มาโอ้เต่าเอ็กเต่าเอ็กโดนผลักกลับมาโดนโจมตีนะครับกำลังจะตายสแต็กซิ
กี้กดเกาะมาโดน โดนไถโดนทุกอย่างเลย เพื่อนเพื่อนพยายามช่วยละ
ฮิวแล้วไม่ไหว
ปนะกดฮิ
กดเลือดกดฮิวขึ้น
แล้ว
วครับและเรียบร้อยครับเป็นโอปายที่เก็บไปได้ก่อน
ละอือไม่ทัน ไม่พอ
อืม
เอาโดนเวทบูด้วยเว้ย
โดนเลยครับลูกหลุดมา
เขาวิ่งเข้าบูเลย
มาแล้วนะครับเปิดแผล
เออ
โอ้โหเสียบูบัฟ
ต้นเกมโดนซะละเบคอน
ยืนเชิงแหละนะครับเฮ้ย อัพโดดเปล่านะโดดไปยังนะ
เซนิเทียไม่มีบูก็
น่ะโดนเลยครับผม
ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
นั่นแหละมีเกราะไม่มีโดด
เพราะว่ามันไม่ได้ใช้
มีเกาะปุ๊บมา
ไม่ได้ใช้อ่า
หวานเจี๊ยบ นะโดนไปหนึ่งดอกครับผม
buff ฟ้าอยู่แล้วมันไม่มี mana
มีเกราะก็ยับครับมีโดดก็ถอย
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะเสียเรื่องเงินแ
โอ้และนี่ครับยังมีแค่เกราะ
เอาอีก
ล้วก็เลเวลด้วยอ่าโดนอีกแล้วเต่าเอ็กโดนเลยแล้ว
ยังไม่มีโดดนะ ยังไม่มีโดดนะ
จะสองรอบไปเนี่ย
โอ้แล้วนี่ครับ
เอาใส่ด้วย
อุ้ยโอ้โหโดดใส่
โดดโดดสวนครับ จัมการ์เด้น
หมูหันมา
กินเซเซมาฮะ
โอ้โหแล้วคิมเซนเซมาระเบิดใส่ skill ครับรู้ๆครับเรียบร้อยเสร็จคิม
อุ้ยโอ้โหได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เซนเซ
คิ
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มเซนเซได้
แล้วยังไปต่อแต่เคสเอครับรวบขวางไว้ก่อน
ได้จากเกสเซิร์ตด้วยเพราะว่า
กำมือทนมานานพอเลเวลสามบอกว่าตาฉันล่ะ
damage burst
ครับผม
ของท่าสองมันก็แรงอยู่
ขอหน่อยฮะ
ตาฉันอยู่ไหน
ตาฉันล่ะ อยู่ที่หัวนี่แหละ ดีไม่เล่นกับยายด้วย
ครับผม
นั่นแหละครับอย่างที่บอกฮะฝั่งก็จะ damage ก็แรงกันแล้วเฮ้ยวันนี้อุ้ย
ในเลนเนี่ย คือโจ๊กเกอร์เนี่ยชนะแน่นอนชนะเลนคาเฟนี่แน่นอน
มีมีเหวยไปครับ
เพราะว่าท่าสองมันกัน
การที่จะลงโทษซีเนียร์เป็นผลที่ควรจะทำอยู่แล้วฮะแต่ว่า
ไอ้ damage กัน damage กายภาพอ่ะ
มันก็มี limit ของมันนะถ้าเกิดว่าเจอฝั่งตรงข้ามเข้ามาเติมเติมไวๆก็รับกันให้ดีแล้วกัน
อืมแล้วมี ulti อีก มี ulti แบบ
เอาจริงนี่ก็เป็นการสู้กันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาระเบิดปักหัวคาเฟนี่ แล้วคาเฟนี่ทำอะไรได้ช่วงแรกของไม่มีอ่ะ
รู้รู้รู้น่าจะรู้ว่า
ยิงก็เบาเบา
เห็นอยู่แล้วคือมันชัดเจนครับเคลียร์แล้วขึ้นบนรอแน่ๆ
ใช่ครับอ่ะก็ว่ากันไปฮะ
ไอ้อ่าเช็คไปเอ้ย stack ขึ้นแม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่เช็คด้วย
เช็คเช็ค
skill ได้
แต่รู้แล้วว่าอยู่ อ่ะมาเดือดเดือดกันตรงแม่น้ำไปแล้วครับ
อยู่ครับยิงแม่นนะคิมเซได้สาม stack
ครับผม
เอาละเขานับเวลานะบูตัวที่สองขึ้น
ก็เคลียร์ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ช้าอะไรครับแต่เวทครับผม
โอ้ย
เข้าเลย
ที่ไม่ใช่บูแม็กเกสจะไม่ได้
โอ้โหโดน
โอ้ยได้ด้วย
ใช้บูก็จริงครับอ้าวแต่ยังได้กลับมาครับและมากี้มาจากด้านซ้ายกด
โดนขโมยอ๋อไม่โดนเว้ย ทิสเซิร์ตได้
เนี่ยลงครับ
แอดเซเดอร์นะครับ
เอาวะ เอาวะตูเลนได้เล่นแล้ว
แสงมาวิ่งต่อครับเล็งใส่กระโดดไปไม่โดนครับเต่าเอก
ใช่ครับแล้วโจ๊กเกอร์วิ่งขึ้นไปฟรีด้วยในขณะที่คาเฟนี่ก็นะติด wave อยู่แต่ไม่เป็นไรครับโจ๊กเกอร์ไม่ได้เสียอะไรมากครับโจ๊กเกอร์ดันทิ้งไปแล้วนะครับ โจ๊กเกอร์ดันทิ้งก่อนแล้วก็เดินไปทำอย่างอื่นนะ
ปรับเอ่อปรับตัวได้ดีนะสำหรับเบคอนไทม์นะครับสำหรับสองเกมที่ผ่านมาที่ชนะเนี่ยคือพยายามจะไม่เล่น
อ่า
นี่โดนเวทบูไปตัวแรกกับเสีย
ตามตำราเหมือนกับ
first blood เงินก็ยังห่างกันไม่มากนะฮะ
ปกติทั่วไปนะเพราะว่าตัวของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตเนี่ยเป๊ะมาก
เงินห่างกันนิดเดียว
นะเรื่องเล่นการเล่นตามตำราหรือว่า timing
เล่นกับ timing ที่มันคาดเดาง่ายมันก็มีข้อเสียนะ
ใช่ครับ
บุรีรัมย์ draft เป็นตัวคิสิกมาเนี่ยต้องเป็นตัวเปิดนะต้องเป็นคนเปิด
อะไรครับตรงนี้ฮะเปิดมังกรก่อนเหมือนว่าบุรีรัมย์จะพากันไปเล่นได้ไวกว่านะครับแต่ผมไม่ค่อยเซอร์ไพรส์นะฝั่งตรงข้ามมันเป็นซีเนียลและฝั่งหนึ่งเป็นคริสิกนะมันต้องไวกว่าอยู่แล้วนะครับ
แล้วต้องเปิดแบบเปิดแบบสวยๆด้วย
หาวิ่งเลย
ส่วนอีกทีมก็
อืมยังไงก็ไวกว่าแน่นอนนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เบคอนไทม์ก็คงจะประเมินแล้วว่าเออถ้าจะเล่นก็คงจะต้องรอเขาเข้ามาก่อนนะ
draft เซเนียลมารับเลยเฉพาะเลย
โอ้แล้วมูหวานครับ มายืนเช็คครับคือมายืนเป็นวอร์ดมนุษย์อ่ะ
เบคอนเนี่ยเอาไอ้ตัว เซเนียลเนี่ยเอามารับโดยเฉพาะเลยแล้วก็
ว่าแบบเอ้ยเขาจะมาโซน red buff หรือเปล่า
เป็น damage แบบ
ครับผม
burst อะ burst damage อะคือเขาโถมเข้ามา
เข้าไป เล่นข้างบนแทนครับเซเนเซีย
ไอ้
ก็
บน
เคสเอเห็นเต่าเอ็กแล้วครับที่ลงไปด้านล่าง
ก็ ก็เอา damage ยัดหน้าได้อะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยโจ๊กโอ้โหนี่ต้องกด
อ้าวอ้าวอ้าวขอสักหมับหนึ่งครับผมนี่ฮะ Recovery Plus ไปก่อนเลย
จ้าเอ๋เจออยู่กลางทางสำหรับคิมเซนเซพยายามจะเข้าไปเติมโดนดึงกลับมาใช้อลิ
Recovery Plus เลย อ่ะคิมเซนเซนะโดนโดนโอ้โดน
โอ้ย
เซนเดอร์
save save
หลบทัน
มาเซฟคิมเซนเซได้สวยงามครับโอ้แล้วเข้าไปเกี่ยวเดอะบอลเลอร์สวยงามมากครับ
ได้ไม่ตายด้วย แล้วกด ulti
อุ้ย
มากี้เก็บดีฟ็อกเก็ตกลับไป
Thunderbird โอ้โห Thunderbird ไปถึงบ่อเลยแสดงว่ากดเกิดมาทันที
นั่นแหละครับจังหวะซ้อนสองนะของทางฝั่งเบคอนไทม์นะ
อีฟ็อกเซน
อันตรายครับถ้าเข้าไปแล้วปิดเขาไม่ได้ครับ แล้วนี่เป็นสาเหตุที่เป็นทูเลนซีเนียลด้วยครับคุณผู้ชมเป็นตัวที่เล่นคู่กันได้อย่างไม่น่าเชื่อนะมันเข้ากันจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ลักษณะแบบนี้และล้วงยากจังหวะจะเข้าไปฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาแล้วซีเนียลมา save ในจังหวะที่สองได้ นะครับ อันตรายครับไม่ใช่เป็นตัวที่ฆ่าง่ายขนาดนั้นนะ
อืม
นี่มาก่อนโอ้ไฟเฉยเลยครับมาร์กี้
การเงินก็ไม่ได้แย่อะไรนะในลักษณะที่ดับคอมซีเรียลมาแล้วโดนโดนคิสิกด้วยนะครับก็ก็โอเคนะเงินไม่ได้แย่นะครับ
มาร์กี้มี double buff
แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับบุรีรัมย์ถามว่าเดือดร้อนไหมกับการต้องเล่นเกมไวก็ไม่นะครับเพราะว่าเขามีเฟนิกซ์คาเฟนี่นะคือไม่จำเป็นเลยว่าต้นเกมมันจะต้องดีขนาดนั้นนะครับ
สังเกตว่าทางเบคอนเนี่ยตัวซีซีจะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าบุรีรัมย์เยอะนะ
แต่ก็อย่าเสียมากเกินไป
สนิทเทียก็ไม่มี
ใช่แค่นั้นแหละครับ
เฮ้ย กด skill ulti กดรวบมาพยายามจะเคลียร์นูนุรออยู่ครับ
ทูเลนก็ไม่มีโจ๊กเกอร์ก็ไม่มี แบบ damage ล้วนๆเลยอ่ะ
ไม่รู้นะ เบคอนว่านูนูอยู่ด้านล่างอ้าวดิฟ็อกเอ็นครับ
อ้าว solo queue
เจอโซโล่จากมาร์กี้อะ
โอ้โหตายเลยครับผม
เอาดีฟ็อกเอ็นตายข้างบน
อ้าวแล้วพอเห็นว่าไม่มีครับชื่อดีฟ็อกเอ็นขึ้นข้างล่างมีสามแน่นอนเรามีสี่เราเยอะกว่าครับ
เจอฉี่ฆ่าตาย ฉี่นี่มันแรงมากเลยนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
เออแต่เขาเคลียร์ไปแล้ว
ขอบูบ้าง
มันแรง
อ้าวแต่เริ่มเกิดโอไฟมาครับพี่ซี่
ถ้าโดนเดอะบอลเลอร์อัดเข้ากำแพงนี่คือแบบ
ครับโอ
รวบ
โอ้ย
ไฟเดินมาจะจะรวบ
สามแล้วนะ
carry
ใส่เอสเซิร์ต กดปัดซัมซาร่านะครับโอ้โหเหตุเกิดตรงนี้ครับและ
carry mage ผมว่าล่วง
โอ้ฮิว
โอไฟพยายามจะยืนอยู่นานกดตัวแข็ง
อ่าโอเวอร์ไฟ
โอ้ย
โอเวอร์ไฟโดนตายอยู่ดี
และโดนกระแทกจากเสาเอ็กและ
โอ้ย
damage ฟรีมาเรื่อยๆครับหมูหวานตัวของนับคิมเซนเซก็ด้วยครับและทำ
โอ้
damage ดีฮะ
ภาพคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดไหมพอเห็นฝั่งตรงข้ามเขาเทใส่ครับส่วนครับผม
ครับผม และเคสเอครับจะพยายามเคลียร์ creep แต่แลกมาด้วยชีวิตของตัวและ
ตายนะ อุ้ย
อ่ากดเคลียร์ creep ได้แต่ว่าตายอยู่ดีอ่าเกสเซิร์ตลึกไปหน่อย
เสียไปสองครับเคลียร์ได้ก็จริง ยื้อได้ครับแต่ว่าเพื่อนมาและนูนุไปยิงเก็บตัวของเกสเซิร์ตฮะ
ไม่น่ารอดอ่า เกิดเลย
ครับแลกกันนะตรงนี้ฮะ
ตายแล้วรีบเกิดเลย
โอ้โหแต่ว่าเป็นการแลกที่ผมว่ายังไงมุมนี้ทางเบคอนไทม์ก็ยังคุ้มอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเก็บตัวฝั่งหนึ่งไปได้ครับแต่ว่าเขาก็นะเอเลไซเคิลครับขึ้นมาฟาร์มใหม่ครับไม่ค่อยได้เสียหายอะไรเยอะฮะ
ครับ
โอ้โหฝั่งเบคอนไทม์ตัดสินใจได้ดีฮะช็อตนี้ คืออย่างที่เราคุยกันจริงๆนะว่าฝั่งไอ้ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตน่าจะหาจังหวะในการจะเล่นใส่อยู่แล้วด้วยนะครับแต่ว่าเบคอนไทม์รอจังหวะแล้วก็สวนนะครับแล้วสวนแรงด้วย
เวลาดู Pro League เนี่ยมันก็
นะ สวนเจ็บครับผม
สามารถเอาไป adapt ใช้หมายถึงว่าปรับใช้กับ
บุรีรัมย์ก็เหมือนจะ
เวลาที่พวกเราลง rank ได้อยู่นะครับ
อาศัยจังหวะที่เขาคิดว่าเอ้ยคนน้อยกว่า
แต่อย่างน้อยอะคือต้องไม่ใช่ solo rank นะอย่างน้อยก็ต้องกด
น่าจะไม่ไหวครับเต่าเอ็กกระ โดดออกไปก่อนนะครับ
แต่ยังว่าเลยครับผมบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับอาวุธ
แบบกด กดกับเพื่อนสามคนห้าห้าคนก็ว่าไป
late game เยอะแยะครับดังนั้นช่วงต้นเกมถ้ามันไม่ได้เสียเยอะมันก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายกับเขาเยอะเหมือนกันนะ
เอโอ้ยรวบโดนเต่าเอ็กครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัว
<laughs> ไปแล้วไปเลย
เออกระโดดแล้วกลับมาที่เดิม
เออ ไปแล้วไปเลยฮะ นะ เนี่ยตอนนี้เงินคาเฟนี่ สองพันแปดร้อยนะครับโอเคมันอาจจะดูเดือดๆคาเฟนี่หน่อยแหละนะครับ
เพราะอย่างเวลาแบบกด rank คนเดียวอ่ะบางทีมันไม่ไม่เข้าใจกันน่ะ
ที่เหลือก็แค่อยู่กับเวลาเท่านั้นนะ
คือเราอาจจะไม่ได้ call ไม่ได้เปิดไมค์ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่า
เพื่อนจะสร้างพื้นที่ให้ได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ
เปิดไมค์ก็
ก็กดดันคาเฟนี่ได้อยู่แล้วโจ๊กเกอร์
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็ด่ากันอย่างเดียว
แต่สิ่งที่ผมว่าจะน่าเป็นห่วงของบุรีรัมย์ในช่วง
<laughs> เป็นทุกเกม
late game ก็คงจะมีแค่เกสเซิร์ตนั่นแหละนะครับผมที่มันเป็นจังหวะที่แบบรับมือได้ยากเหมือนกันในการหนึ่งหนึ่งต่อบางครั้งนะ
ก็เจ็บ
แต่เรื่องเรื่อง ซี ซี เรื่อง burst damage นี่คือเบคอนไทม์นี่แบบ
ข้างบนข้างบนมากี้จะ
ถ้าได้แบบได้ดักได้จับนี่คือ
อ้าวมาร์กี้ครับ
โดนไหมเฟนิกซ์ไปแล้ว
มันหายนะ
ไม่ได้อยู่คนเดียวนะอ่าโอ้ไฟหลอกครับ
ไม่น่ารอดแล้วล่ะมากี้
แล้ว warp ด้วยสเปนเดอร์แล้วนะครับโอ้โหกดตัวแข็งไม่ได้รับฮิวก็จริงแต่พยายามจะสวนกลับ
เฮ้ยรอดเหรอวะ โอ้โห
ยังไม่มีจังหวะ
ครับไม่สู้แล้วฮะปล่อยดีกว่าครับผม จะไปทำอะไรต่อไม่ได้ครับแต่ warp แล้วก็ใส่หน่อยฮะตรงกลางฮะลองเล่นดูเผื่อได้ครับผม
ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้นครับ เนี่ยก็ยืนโซนล่างให้ด้วยนะเผื่อรู้ว่าว่าใครเดินไปเลนไหนอะไรยังไงครับผม
เจ็ดนาทีแล้วนะครับทิ้งป้อมบนไปไม่ได้เหมือนกันนะ
เออ ใช่
นี่ดูดูกบนะกบต้องทำรองเท้าสองอันนะรองเท้าวิ่งเร็วกับรองเท้ากันซีซี
เอาละครับตรงนี้มาดูกันต่อ แต่ฝั่งเบคอนไทม์ตัวนี้แรงจริงนะแรงแบบแรงจัดมากเลยนะครับ
เพราะว่า ไอตัวกบมันมันต้องเอาหน้าไถเข้าไปไง
ครับผม damage
เคส
มันต้องพยายามรวบให้ได้
นี่ระเบิดระเบ้อเลยฮะ
เดินผ่านเจอทันเดอร์แคลปเข้าไปครับ
ผมว่ามันเป็นตัวที่แบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะไอตัวกบเนี่ย
ใช่ครับเคลียร์ไวด้วยนะเป็นทีมที่เคลียร์ไวนะครับแล้ว damage เปิดปิดมันมีครบหมดเลยนะครับ
ถ้ารวบดีก็ก็ได้เลยแต่ถ้ารวบไม่ได้ก็
โดยเฉพาะการ burst เนี่ยคือเจ็บจริงฮะแล้วไข่ครับผม หลอนเลยครับ
ก็เหมือนไป
ต้องวิ่งลงมาช่วยเลยฮะ
กดคอนเมนต์มานะครับฝั่งบุรีรัมย์สปอร์ตแล้วเมื่อกี้นี่เห็นความน่าเกลียดของโจ๊กเกอร์ที่เจอคาเฟ
ก็เรียกไงไปไปรับ damage ฟรีๆอ่ะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านไปเติมเลือด
อ้าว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 ลงเยอะครับลงเยอะป้อมแตกครับผมอ้าวโดนหนึ่งดอกครับ
นี่แล้วนะครับ เรียบร้อย อ้าวแล้วเคเซมาหลงอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
อ้าวอ้าว
อุ้ยมัดมัด
จับกบและใช้เอนเดอร์ลงมาเซฟตัว
อุ้ยโจ๊กโอ้โจ๊กกดแข็งแต่
เฮ้ย
หมูหวานได้และเก็บเคเอสวนครับเต่าเอ็กซ์มายืนครับแต่เสียคิมเซนเซไปเช่นกันครับเบคอนไทม์
โจ๊กโจ๊กไม่ได้ ไม่ได้ฮิว เอาคิมเซนเซตาย
โอ้โห เอ็น ที ก็ยังได้อยู่ฮะตรงนี้
และไปเกี่ยวครับโดน เอ็น ที ครับเกตเซิร์ดยังไม่กล้าเข้าคีฟยังไม่ดันมานะครับเดี๋ยวจะโดน damage ป้อมฟรี
โอ้โหหลบ skill กันสวยอยู่ฮะตรงนี้ครับรับ wave กันไปครับคุณผู้ชมครับแต่ด้านบนครับมาร์กี้ดันฟรีอยู่นะครับดันฟรีอีสปอร์ตครับ
โอ้และได้มังกรมาด้วยนะครับโอ้ไฟกับตัวของดิฟเอ็นพยายามจะดักคนเดินกลับมากันกลางเต่าเอ็กเดินเช็คเลยฮะ
อ้าวและจ้าเอ๋ไปก่อนเลยครับผม
โอ้และความกล้าของเต่าเอ็กครับที่ทำแบบนี้เพราะว่าไม่มีเคสเอครับเพิ่งตายไปฮะ
ครับผม
และไปเอาป้อมบนครับมากี้โอ้ไม่
อุ้ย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 ป้อมแตกครับ นี่ฮะ
มากกี้รอดไหม
กลับมากันเสียสอง tower นูนูเดิน
ดูดูมาครับ
โอ้ไม่น่ารอดละ
ตัดหน้าครับมากี้มีเดอะบอลเลอร์สร้างปาฏิหาริย์ขอ
นูนุมา อันติโออันติสวน
กระแทกกระแทกกด flicker ดู
อุ้ยมัดมัดมัด
อือหือ
นะดู นี่ฮะเกือบจะทำ
อุ้ย
พยายามยื้อไว้ให้นานที่สุดเลยนะเผื่อเพื่อนมาเติมทัน
อะไรได้สักอย่างแต่ก็ยังทำไม่ได้ตามที่ต้องการ
ครับผม
เซเนียลไม่มี ulti ด้วยนี่ ulti เพิ่งได้
เกือบแล้วนะแต่ว่าเอาจริงก็รอดยากอยู่เหมือนกันนะครับโอ้ทั้งคู่นี่เล่นตามกันแบบวิญญาณตามติดจริง
เออ
เนี่ยเมื่อกี้พูดค้างไว้ครับ
ๆนะ
ความน่าเกลียดของโจ๊กเกอร์ที่เจอคาเฟนี่ครับเขากดฟูลเลตกดห้าสองวิ่งไถไปเลยฮะ
carry อะสังเกตอะสังเกตตัวโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ไม่ไม่ไม่ค่อยเดินออกจากเลนเลยนะ
ใช่ครับไถกดติไปเลยฮะ
เออ
แบบ
เออ
ยืนแบบกดดันเลนอย่างเดียวเลย
แล้วหันหน้ามาสวนด้วยครับอย่างที่บอกครับทางเบคอนไทม์นี่ damage สวนมาแรงครับเออตรงนี้ไงครับเนี่ย
แต่ดูอย่างเอ็นที อ่ะ เอ็นทีเอ็นทีต้องแบบ
เกสเซิร์ตครับดวลหนึ่ง
รีบไปหาเงิน
อุ้ยอุ้ย
กับโอเวอร์ไฟครับ
อะวิ่งเข้ากลางบ้างวิ่งกลับเลนบ้างอันนี้
skill มายังมีบัตรซันตาร่ากด
อุ้ย
พอวิ่งเข้ากลางกลับไม่ทันก็เสียป้อมให้โจ๊กนะ
ล็อกชิลออกล็อกชิลมาเร็วมากครับโอเวอร์ไฟ
ใช่ครับมารับก่อนเลยฮะคิดว่าเกมนี้จะต้องใช้ตัวเองเปลืองฮะ
เอสเอครับจะรวบใส่เต่าเอ็กกระโดดหนีไปได้ครับและด้าน
มันก็
ใช่ครับ
ขวาหมูหวานฟรีไถ
เป็นมันก็มีข้อได้อะไรนะข้อดี
โจ๊ก
ยาวๆ
ข้อเสียเนาะ
ดันโจ๊กดันไปกลับครับไปรับ wave ครับผม
ถ้า ถ้า carry เราจะแบบ
โอ้โหดันไปเล่นสุดใจ
เดินไป tag กลางแล้วเดินกลับมา tag เลนเนี่ยคือต้องเดิน
นี่มันไม่โจ๊กดันนี่มันโจ๊กหมู
ต้องไปให้ทันเนี่ยหรือไม่ก็
หวานด้วย
ไข่เค็มดีกว่า
เดินไปกับ roam มันก็รีบเคลียร์แล้วก็รีบกลับ
โจ๊กหมูหวาน
ไปครับต่อตรงนี้ฮะ
เพื่อที่ให้เพื่อที่จะได้ ได้เงิน
ได้ดันล่างไว้ครับแวะเข้ามารอกดดันต่อครับผม
ทั้ง wave กลางแล้วก็ ทั้งเลนกลางแล้วก็เลนตัวเองอะนะ
ตอนนี้เงินคาเฟนี่ห้าพันหกนะก็เรื่อยๆครับผม
นี่ไงเอาตัวนี้จอง
แต่ถ้ากลับไม่ทันก็อย่างเมื่อกี้ป้อมมันก็
ไล่ก่อนไล่ก่อน
อ่ะไม่เอาแล้วครับไปดีกว่า
ระเบิดเนี่ย
แต่เริ่มเหมือนจะแพ็คสู้นะเบคอนไทม์เหมือนจะเริ่มกรุ๊ปแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มกรุ๊ปกรุ๊ปมา
เนื่องจากว่าเกมนี้
ยิงเช็คครับ
คาเฟนี่ของเอ็นทีต้องใช้เงินนะต้องใช้เงินให้เยอะๆเลยก็ต้องแบบ
ไอออฟดิซึมครับโอ้แล้วฟูจิเลตมาถอยกลับหวานเลือกที่จะไม่สวนนะ มันยังไม่ใช่จังหวะอุ้ยกดครับ
tag ทุกเลน ที่ tag ได้อะไรดิ
เป็นทัมเบอร์ไซโคนมาหนักหน่วงครับและเต่าเอ็กโดนครับ
โอ้เต่าเอกรับไปเยอะ
ต้องล้างฮะ
ต้องล้างออกครับแล้ววิ่งไปและ
มาก รับไปเยอะมากโอ้
อุ้ย
ตัวของดิฟเอ็น
ยหมูหวาน
หาย
ตายครับเจอ
แปะระเบิดใส่
ตุย
รวบเฉยโอ้โห
ดีฟอกเก้นตาย มันกดวาร์ปด้วย
ภาพแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วฮะ ภาพที่เราเห็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะหาจังหวะในการได้เล่นนะแต่โดนสวนตายฮะโอ้โหนี่ก็บอลเลอร์ฮะเดอะบอลเลอร์จะยัดหน้าโอเวอร์ฟลายแล้วเวฟเข้าครับตรงนี้
แขนเสิร์ฟมาจากด้านหลังครับและยิงใส่ตัวดีฟเอ็นที่เพิ่งเกิดกลับมาแอนซิเซนเดอร์ลง
ไปฮะ
เห็นเห็นตัว
มาตรงนี้เกสเอพยายามจะรวบครับเต่าเอ็กลงมาเคสเอรวบไปแล้ว
ของ ฉีของมากกี้เห็นอย่างนี้คือแบบ
โอ้ยังไม่มีจังหวะต่อเนื่องครับเบคอนไทม์ครับแต่เต่าเอ็กยังเดินนำหน้าครับมีมาร์กี้ตามหลังครับเดอะบอลเลอร์
คือมันถึกนะฉีอะ
แต่ wave กลางครับ
ไม่มีก็จริง แต่ยังมีความกล้าและเดอะบอลเลอร์โหลดเสร็จกลับมาแล้วด้วยครับ
มันทั้งถึกทั้งแบบ sustain เลือด
อ้า
บวกหลังจากนี้ไม่ดีสำหรับ
ว
แล้วมีซีซีอีก
บุรีรัมย์อีสปอร์ต
เอาแล้วครับช็อตนี้ฮะจังหวะที่คิดว่าได้แต่มันไม่ได้ง่ายง่ายขนาดนั้นนะคุณผู้ชมนะ
คือไม่แปลกใจว่า
วิธีในการเล่นสวนกลับของเบคอนไทม์ฮะอันตรายจริงๆฮะ
ทำไมฟลอเรนติโนถึงจะขยาดนะ
คุยกันหรือไงฮะคุยกันในย่า
อ่า เป็นการทักทาย ระหว่างกบกับฉี
ทายสิฉันอยู่กี่คน
เออให้ทายไปไปเอาเอาไหมเอาไม่เอาเอาตัวนี้ไหม
เนี่ยเกมนี้คือ K เค
ยาก
เฮ้ย
เอสเอ
หน่อยฮะ
เอาเต๋าเอ็กกระโดดออกครับ
ก็พยายามจะเปิดแล้วนะ เปิดหลายทีแล้วแต่มันก็ทำไม่ได้
โอ้แต่ตั้งโซนกันไปครับผม
อันติของดีฟเอ็นก็แรงนะฮะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้เงินของเบคอนไทม์เขาขยับออกไปเรื่อยๆแล้วนะคุณผู้ชม ต่างกันประมาณ สามพันสองร้อย โกนะครับโดยประมาณนะฮะ คือแบบแกเสิร์ตตอนนี้ดูจะมีอิสระในการเล่นที่สูงกว่านะแล้วก็ตายน้อยกว่าด้วยครับเพราะว่าทางฝั่งเดฟเซนี่โดนพวก mage พวกตัว
อ่าด้านขวา
burst เข้ามาลุมใส่เนาะ
ยีน่า เป็นไงบ้างโดนไหมเกือบตาย
โอ้โหและโอไฟครับล็อกชิวไม่พอฮะ
โดนแกเสิร์ตโดนแก๊งเนี่ยฮะ burst เข้าหน้าไปครับมันทน damage ได้ยากจริงฮะ
โอ้เกสเซิร์ตที่เลเวลสิบห้าครับเงินแปดพันสี่แล้ว
กบอยู่ตรงนั้นยังไง
ถ้าโอไฟไม่ไหวก็ไม่มีใครไหวแล้วนะ
อ๋อวิ่งกลับ
ใช่ครับเอาละเอาไม่เอา
เอาจะรวบใส่มาร์กี้มาร์กี้
อ้าวไม่ได้ไม่
โอ้
สไลด์ออกไปได้ครับ
ได้
คือมันมีแต่ตัวที่หลบออกจากการรวบได้เยอะมากจริงฮะ
มันต้องฟิกเอาจริงๆอ่ะ ถ้า คิสิกจะรวบให้ได้ต้องฟิก
โดยไม่ต้องใช้ flicker
ใช่คือเดินออกแบบโดดออกบ้างสไลด์ออกบ้างครับผมทำให้การรวบของ
ฟิกเข้า ฟิกเข้าแล้วก็เดินออก
เค เอส เอ นี่ค่อนข้างลำบากทีเดียวครับ แล้วการเปิดนี่มาไม่ใช้ เค เอส เอ ก็ต้องใช้โอเวอร์ฟลายนะแต่ว่าโอเวอร์ฟลายจะตามเข้ามาใน fight เนี่ยผมเห็นว่าโดนลุมสองบ่อยมากนะครับโอเวอร์ฟลายนี่คือโดนแบบจับแช่เลยครับผม
อ้าวแล้วเกตเซิร์ตครับ
เออนึกว่าจับแชร์
โดนไล่ครับอ่าจับแชร์ด้วย
อาหารเกาหลีก็มาฮะ
เฮ้ย มีด้วยเหรอ
ใช่ใช่จับแชร์
ตรงนี้น่าจะเสียละป้อม
ต่อครับตรงนี้ครับเซต wave ล่างครับไปเล่นที่อื่นบ้างครับผม
เกสเซิร์ตไม่น่าจะฝืน
อ่านะเห็นก็ fight หน้าเข้ามาก็ตีป้อมหน่อย
อ้าว
โอ้โหโซนไม่ให้มีคน
อันนี้ลอง
สดชื่น
มาช่วยเกต
ลอง
สดชื่น
เซิร์ตเกตเซิร์ตกดบัตรซัมซาร่าและแถมมีเอสเดนเดอร์ลงมาตรงนี้ฟ็อกเอ็นตายพร้อมกับโอเวอร์ไฟหายไปสองและตรง
โอ้เพราะว่ามีนี่เองมีเซเนียลเข้ามาอือหือ
โอ้ยตรงนี้ครับ
กลางโอ้มาร์กี้ตายไปก็จริงครับแต่หนึ่งแลกสองนะ
โอ้โหเหมือนตัวจะไหลไปครับเหมือนวัดใจกันไปว่ามาเท่าไหร่ฮะตรงนี้ครับ
เอาแล้วหมูหวานครับกระโดดเปิดใส่ก่อนเซเตมา
เอ็นทีโดนเฮ้ยหายเลย
skill ใส่ทุกอย่างหายเคสเอกดล็อกชิวเข้า
อุ้ยอุ้ยตาย
เอาแล้ว
มาพยายามจะวิ่งหนีหมูหวาน
เดี๋ยวนะเอ็นที เอ็น ที โดนอะไรวะ
ก่อน
เฮ้ยหายไปครับเหมือนวัดใจกันไปว่ามาเท่าไหร่ฮะตรงนี้ครับ
เอ็นทีโดน
เอาแล้วหมูหวานครับกระโดดเปิด
โดนของตูเลนเหรอ
เอ็น ทีโดนเฮ้ยหายเลย
ใส่ก่อนเซเตมา skill ใส่ทุกอย่างหายเสิร์ตที่เก็บงาน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็น ที โดนเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบ
ล็อกชิวเข้ามาหมูหวานครับกระโดดเปิดใส่ก่อนเซเตมา
เอ็น ทีโดนเฮ้ยหายเลย
skill ใส่ทุกอย่างหายเคสเอกดล็อกชิวเข้า
โอ้เอ็น ทีโดนซินเทียแล้วก็โดน
เอาแล้ว
มาพยายามจะวิ่งหนีหมูหวานยิงใส่นูนูครับด้วยจรวดและเป็นเกสเซิร์ตที่เก็บงานใส่เคสเอ
ตูเลน เป็นลมเป็นลมแบบงงๆคือมันแรงมากเลยอะ
หายเลยครับคุณผู้ชมครับผม
หายไปจริงๆครับ
มันมีหลายครั้งที่เราเวลาเราพากเราเห็นเออ ได้อยู่แหละได้อยู่แหละคือมันมีหลายครั้งที่เราเห็นสถานการณ์แบบนี้เราคิดว่าบุรีรัมย์จังหวะที่เขาเข้าไปเขาได้เขาทำได้เขาแบบสู้ได้ฮะแต่ทันใดที่คิดจะเข้าไปฮะเจอเบิร์ดเข้าไปหันไปสวนหน้าสั่นตายบ่อยมากฮะ
เอาแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้นี่พยายามจะล่าพยายามจะเก็บตัวแยกด่านให้ได้ครับ
ครับผม
แต่ไม่สำเร็จครับบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับเบคอนไทม์สวนกลับได้ตลอด และจะเข้า fight ตรงๆ ก็เข้าไม่ถึงครับ เพราะว่าเขาหนีตลอดไม่สู้ด้วยฮะ
ใช่ครับ ฮะแล้วมันมีปัญหาตรงที่ว่าตัวบางๆพอเจอตัวที่มันหันเข้าไป burst แล้วตายอย่าง double carry เนี่ยมันมีปัญหานะครับทูเลนโจ๊กเกอร์ซีเนสเรีย burst แรงทั้งนั้นนะคุณผู้ชมนะ
ใช่โดยเฉพาะทูเลนกับโจ๊กเกอร์นะครับ
โคตรแรงบอกเลยแรงมากนะตัวบางๆเนี่ย
ตอนนี้ นี่ของครบแล้วด้วย
ดูเหมือนทาง
ใช่ครับ
โอ้แล้วดูครับดาบแดงครับ
เบคอนไม่มีตัวลวงเนาะแต่ว่าเซเนเทียนี่
ออก
ดาบ
โอ้โห
มาเหมือนแจกฟรี
แดงแรงเลย
ส่งระเบิดไปแนวหลังได้ตลอดเลย
ใช่ฮะ แล้วนี่ฮะตั้ง wave ครับผม set wave ล่างครับซีเนสเรียเกสเซอร์ครับผมตรงกลางก็ยันยันไว้กับด้านบนเหมือนกันจะ
เอ้ย
อ่าด้านบนจะ
เรียกไฟครับ
ทีมเซนเซ
โดนจับไหมเนี่ยคิมเซนเซ
นะครับอยู่คนเดียวแบบนี้ครับพยายาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิฟเอ็น
เซเนียลไปช่วยอีกแล้ว
จะยื้อนะครับแล้วลงมาอีกคนหนึ่ง
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเซเนียลอัน
อุ้ยรอดด้วย
อ่ะแล้วเสียสองเสียสองหรือเปล่า
นี้แจก สอง
ตอนนี้เต่าเอ็กพยายามจะยื้อครับ และมากกี้มาอยู่ใกล้ๆ ต้องยอมทิ้งสองคนครับ
เมื่อ อันนี้
และนี่เป็นการดักของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตที่สวยฮะ
อันนี้อันนี้คืน
โอ้สวยสวยสวยเพลงนี้สวยมากครับ เนี่ยมันต้องได้สักช็อตหนึ่งแล้วแต่ตรงนี้ครับ หนึ่งดอกสอง
โอ
หนานะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้
จรวดกับท่าสองไปแล้วครึ่งหลอดสองตัว
โอ้แรงจริงฮะ แต่เมื่อกี้บุรีรัมย์อีสปอร์ตตัดสินใจได้ดีมากเลยนะคือจังหวะที่แบบเฮ้ยมันต้องเอาแล้วอะก่อนที่ฝั่งนู้นมันจะกรุ๊ปได้อะถ้าอยู่กันแค่นี้ยอมเล่นเสี่ยงดูแล้วมันจะได้สักครั้งหนึ่งมันก็คือคุ้มค่าที่จะลองเสี่ยงดูฮะ
อ่า ใช่และจังหวะ ตำแหน่งฝั่งตรงข้ามนะครับไม่เป็นใจที่จะไปช่วยตัวของทีมเซและเต่าเอ็กด้วย
เงินนี่แบบต่างกัน สี่พันเลยก็
ใช่ครับ
นะครับถ้า
เยอะนะครับเยอะนะนี่มันท้ายเกมแล้วเนี่ยนาทีที่สิบห้าแล้ว
กลับกันนะครับตัวของเกรเซิร์ดหรือหมูหวานมาร์กี้อยู่ใกล้ๆสถานการณ์จะไม่เป็นแบบนั้นนะ
มังกร
ถูกต้องฮะ
ไอ้มังกรตัวนี้เกิดแล้ว
เพราะ
สูสีสูสีจริง
ใช่ damage ที่มัน output ออกมาที่เบคอน ไทม์มหาศาลมากครับแต่การเดินผ่านเพียงแค่
Abyssal Dragon Cradus
คือ
เสี้ยววินาที
ผมมองว่าเรื่อง ดี พี เอส ยังไงบุรีรัมย์ก็เหนือกว่านะครับ
อ่ะใช่
นะเพราะถ้ามีจังหวะได้ set up ได้ได้เล่นก่อนนะครับแล้วได้ยิงนานๆกว่ายังไงเขาก็ได้เปรียบแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะเล่นเล็กเล่นน้อยอะเบคอนไทม์จะได้เปรียบนะครับ
ได้ไล่ยิงอ่ะเอาง่าย
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะแบบเดินผ่านแบบเนี้ยเนี่ยเดินผ่านเดินโฉบกันเนี่ย
ครับผม
เขาก็ไม่อยาก
เบคอนไทม์จะได้เปรียบ
ถูกต้องฮะได้เรียกว่าได้เปรียบเป็นคนละแบบเลยนะครับผม
เอาหน้ามาสู้เหมือนกันนะ ไอ้บุรีรัมย์อ่ะ
เนี่ยแต่จังหวะแคมป์จังหวะอะไรพวกนี้เบคอนไทม์จะถนัดนะจะดูจะถนัดจะง่ายกว่าฮะ
เพราะว่า อันนี้โป๊กโป๊กแรงมาก
มาล่ามังกรครับและคิดด่างดันด้วยครับเคสเอ
เบคอนโป๊กแรงมาก
ใช่ครับ
เดินมาเช็คแล้วครับเกสเซิร์ตยิงใส่มังกรอยู่ครับยิงแรงยิงแรง
อ้าว ไฟตัดสินนะ มังกรตัวใหญ่ด้วยนะ
นี่ใครแพ้หน้ามังกรนี่ถือว่า
เอาไม่เอาครับต้องเสี่ยงนะครับเอาแล้วเคสเอกด
ไปแล้วครับ
แพ้ได้เลยนะเนี่ย
รวบวิ่งมากลางวงครับรวบใครไม่ได้ตัวเองครับกำลังจะลงไปนอนแล้วข้างหลังหาย
กดล้างครับ บับบับ
อ้าวโอ้โห
สองเร็วมากครับโถบุรีรัมย์โอ้
อุ้ยเอาไม่ได้หาย
หายแล้วเอ็นทีโดนมากกี้
ทั้งเกสเซิร์ตทั้งเอ็นทีและเคสเอ
โอ้โน
ไม่ได้แค่หายแค่สองหายแค่สามบุรีรัมย์
ตะกี้ เดี๋ยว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 
โอ้ตัวเองครับ
ขอช้า
เอาครับต้องเสี่ยงแล้วครับเอาแล้วเคส
ไปแล้วครับ
ๆมองไม่นี่ขนาดล่องหนนะแต่ว่าแต่ว่าข้างหลังเนี่ย ข้างหลังโผล่แล้วสองตัว เอ็น ที กับ ดี Foxen มากกี้อยู่ตรงนี้ คือคือคือ บุรีรัมย์ก็ไม่กล้าที่จะแบบวิ่งเข้าสุดอะเพราะว่าอีกทีมอะมันแรงมาก ตูเลนอย่างเงี้ยจรวดโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ย นี่ตูเลนห้า stack นะใครโดนแปะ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 ตายหมด เฮ้ยเจ็บเจ็บหมด
เอกดรวบ วิ่งมากลางวงครับรวบ
ดูมามามากี้วิ่งเข้าข้างหลังโอ้เดี๋ยว
กดล้าง
เดอะบอลเลอร์สองคน สองคนนี่ล่วงพร้อมกันเลยปะเนี่ย
ไปไม่ได้ตัวเองครับกำลังจะลงไปนอนแล้วข้างหลังหายสอง
บับบับ
นั่นไง
เร็วมากครับ
อุ้ยกลับไม่ได้หาย
ล่วง
โอ้โหบุรีรัมย์
มากี้เก็บหมดเลย
โอ้ทั้งแกตเตอร์ทั้งเอ็นทีและเคเซ
โอ้โน
ไม่ได้แค่หายแค่สองหายแค่สามการ burst และเดินผ่านนะฮะ
แครี่ไปยืนยืนติดกันสองคนเลย
หายไปเยอะมากคุณผู้ชมครับหลายอย่างมันวูบลงไปจากการ burst ในชุดเดียวของเบคอนไทม์ฮะ
แหมหมูหวานนะครับ warp ได้โปรดใส่เอฟเฟกต์ด้วย
โอ้โห
โอ้โหและดูครับเหลือแค่สองคนกันบ้านนะครับจะกันแบบไหนครับบุรีรัมย์เจ็ด
โหจริงๆมันน่าจะจบได้แล้วเนี่ยห้า ห้าต่อสอง
ใช่ฮะโอ้ย
สปอร์ตและไม่ได้เป็นตัว wave clear ที่ดีครับเป็นตัวระยะใกล้ทั้งหมด
แต่เขาเคลียร์ได้เว้ยเพราะว่า
และขึ้นมา all in เคลียร์ด้านบนครับโดยที่ creep ตรงกลางก็กำลังจะดันเข้ามา
ยีน่ามันก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ได้ดีนะยีน่า
และโอไฟต้องยืน อดทนกด block shield เคลียร์
เอา ละ
creep ออกไปได้แต่ว่าก็แลกมากับชีวิตและ
โอ้หาย
creep เลนกลางกำลังจะดันเข้ามาเกตเติร์ด
ล่วง
อุ้ยเจ็ดเสิร์ตเกือบโดนต่อย
สไลด์ตัวออกครับไม่ยอมโดนหมัดแม้ว่าจะ
โอ้ย
อาคีปมาแล้วแต่
มีเกาะเกิด
โอ้โหช็อตเมื่อกี้มาร์กี้นี่บอกเลยว่า the แบกจริงฮะ
ทีมมันก็จะเกิดหมดละ หนึ่งศูนย์
the baller ก็ไปแถวหลังระเบิดเลยครับเป็นซี่ครับ
ได้ป้อมก็ถอยเลย play safe มาก
อ่า
จังหวะหน้าเป็นเซอร์ก็เครแล้วตรงนั้นนะฮะมาร์กี้ตัวโชว์เลยฮะ
ถ้าเป็นใน rank นะครับ ได้ป้อมเลยนะแม่งวิ่งต่อวิ่งไปที่ป้อมต่อแน่นอน
อืมไม่ได้ดูด้านหลังครับมัวจะดูว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่สนหรอกว่าอีกทีมเกิดไม่เกิดเพราะคิดว่าแบบคีปดันแล้วอะเราตายยังไงเขาก็สวนไม่ทัน
มาร์กี้เนี่ยฮะ โอ้โหต่อให้แถวหน้าได้คุมมังกรได้หยิบไข่มังกรก็เถอะครับแต่ว่าแถวหลังที่พุนครับและตัวจ่าย damage ตายไปโดยเฉพาะคาเฟนี่นี่เป็นอะไรที่สบายกับเบคอนไทม์เลยฮะ
จะบอกว่ามันทันนะมันสวนทันนะ สวนนี่จบได้เลยนะเคย เคยโดนแบบนี้หลายรอบแล้วผมอะ <laughs> คิดว่าแบบเออไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย
โอ้โหเกมนี้บอกเลยว่า สามร้อยองศาเซลเซียสนะทั้งคนเล่นนะแล้วก็แชท
ฝืนเนี่ย
และตอนนี้ buff มังกรเนี่ย
แชทระเบิด
buff มังกรอยู่ที่นูนูคนเดียวนะ
ใช่อยู่คนเดียวคนผู้เหลือรอดไง
เออ ผู้เหลือรอดนี่ครับและ
ผู้เหลือรอด
โอ้เกสเซอร์โดน
เกตเติร์ดเอาหน้าไป
อุ้ย
หมัดหนึ่ง
รับมีบาซาร่ากลัวอะไรครับ
อุ้ย
แรง
เอาอะ
หมัดเดียวไม่ทำให้เรานอนได้
อยู่
อีกสักหมัดหนึ่งก็ล่ะ
อืมเต่าเอ๊ะเต่าเอ๊ะบอกว่าใจเย็นใจเย็นไปดูดเลือดก่อนไปดูดเลือดก่อน
รออีกหน่อย อ่าเบาได้เบา ใจเย็นๆลงก่อนนั่งลงก่อน
เอาไฟเดินล่านะครับ
ใช่ครับป้อมกลางยังไม่แตกนะครับอยากได้ป้อมกลางอยู่หลายครั้งนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับเบคอนทาวน์ที่บอกว่าห่วงจัดๆเลยครับผม
โซนออกไปแล้วน่าจะเอา Dark Slayer เนี่ยเพราะว่า
ยังไงอะยังไงอะ
carry สองตัวนี้ยิง Dark
เดินมาหายตัวอีกแล้วครับดาร์คเรเยอร์ถูกเปิดโดยฝั่งของทีมบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับคิมเซนเซมายิงอัด skill ใส่
ตายเร็วมาก เอาละเอาละ อย่าฝืนนะเขามานะ
เฮ้ยฉีไม่อยู่นะฉีไม่อยู่นะ
เต่าเอ็กมาครับและเกตเติร์ดครับเดินมาพร้อมกับเต่าเอ็กครับฉีอยู่ขวานะครับ
เขามานะ ได้ปุ๊บ
ใช่ครับ
มาร์กี้ไม่ได้อยู่ใน
ถอยเลย
team fight แต่มีการล้อมกันเกิดขึ้นเกตเติร์ดเดินมา
เฮ้ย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 
โอ้แต่ฉีไม่อยู่
ประคองเต่าเอ็กหมูหวานเช่นกัน
โอเคฉีเพิ่งมา
โอ้เดินมาแบบนี้คิมเซนเซตอนแรกจะดันซ้ายนะครับแต่เพื่อนเรียกมา fight ฮะ
ครับผมเมื่อกี้เห็นห้าสี่ครับเห็นไปโผล่ล่างมาปุ๊บใส่
คือ damage ของเบคอนนี่มันแบบมันทะลุทะลวงอ่ะเออมันเป็น
dark ก่อนเลยครับผม
skill ที่แบบระเบิดโจ๊กเกอร์ก็ทะลุไอ้ท่า
เก็บ dark มาได้นะครับบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับ
ครับผม
ปล่อยในบ้านครับ
ท่าหนึ่งตูเลนแม่งก็ทะลุ
ก่อนที่จะไม่ได้
ต้องปล่อยละ
โดนทุกตัว
ปล่อย
ครับผมต้องปล่อยก่อนแหละนะครับผม
ในในเส้น
อ่าแล้วก็ยังดัน wave ทางฝั่งเบคอนไทม์ไปได้อยู่นะครับฝั่งบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับ เรียกได้ว่าเกมนี้ยังปิดกันไม่ลงจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
โอ้เบคอนไทม์น่าจะรอจนมังกรเกิดตัวใหม่ฮะ
เราไม่มีกันเวทเลย บุรีรัมย์ไม่มีกันเวทเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะมันแรงนะตู
เพื่อความชัวร์
ฮะมันมีปัญหาของบุรีรัมย์อีสปอร์ตอยู่ที่เป็นปัญหาใหญ่คือเรื่องป้อมที่มันแตกป้อมในนี่แหละนะครับผมทำให้
เลนเนี่ย
wave มันดันนะเบคอนไทม์จะมีความได้เปรียบเรื่องการคุม map มากกว่าด้วยกระแส wave ฮะ
ในขณะที่หมูหวานนี่ออกกันเวทละเพราะ ว่า
wave creep นั่นแหละฮะ
โจ๊กเกอร์มันแพ้เวท
โอ้แล้วเบคอนไทม์ก็จะแยกดันได้ง่ายกว่าครับแต่ส่วนบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตต้องแพ็ครวมตัวกันเพื่อเคลียร์
skill สองไม่กันเวท
creep ถ้าแยกออกมาเคลียร์นี่อาจจะโดนเก็บได้ฮะ
ง่วง ง่วง ยืนห่าวยืนง่วงครับผม
เกมนี้ไม่ง่วงเท่าไหร่นะ
น่ พอยืนมองแป๊บๆจะร่วงกันเอาฮะ
ถูกต้องครับ
เอาละครับเริ่มดัน wave ออกไปได้ครับฝั่งบริเวณอีสปอร์ตครับผมแต่ว่าเบคอนไทม์ดันเกินขึ้นแม่น้ำมาเยอะเลยครับแล้วด้านขวาจังหวะที่เผลอครับพี่ซี่
จะปิดจะปิดจะปิด ยังไงจะปิด
มาจะ
โอ้โหไม่ได้ คือ
รอก่อนล้อรอก่อนล้อรอ
ทำไม่ได้เขาถอยเขาถอยทันทีเลยอ่ะ
แต้ว
อ่าล้อรอก่อน
เบคอนก็ถอยทันทีเลยเขาแบบ
ดูครับกำแพงกันมังกรของบุรีรัมย์อีสปอร์ตนะครับตอนนี้คือไอ้ด้านหลังอ่ะเหมือนเป็นฮีโร่ตัวที่หกฮะ
อยากเห็นตำแหน่งอีกฝั่งก่อน
ไม่ให้เคลียร์
อ่าฮีโร่
แล้วเค
อ่าอย่ายุ่ง
ตัวที่หกของข้า
เคเอเอก็ไม่กล้า
อย่ามายุ่งกับมังกรของ
อ่า
แบบฟิก
ฉันนะ
และฮีโร่ตัวที่เจ็ดกำลังจะเกิดอีกสามสิบห้าวินาทีครับเคสเอเดินมาเจอมาร์กี้ก่อนครับและ
เข้าเนาะ นี่มากี้
ไล่ครับ
สไลด์ออกครับหนีออกจากกำแพงได้ครับเต่าเอ็กซ์อยู่ใกล้ๆนะ
ไล่ครับ อ่า
เอาแล้วตอนนี้ครับพยายามปกป้องฮีโร่ตัวที่หกอยู่ฮะ
ครับผม
เปิดใส่ไหม
อู้อู้
เอา
อ่าแล้วไปกระแทก
อู้อู้
เจอ
ใส่เคสเอครับทำให้เคสเอนี่จะไม่อยู่
เจอว่ะเคเอ
เอาเอา
ต้อง
ในสถานการณ์เปิด
เอา
ฟิกออกนั่นไง
และโดนไล่จับครับแต่คนตาย
เอาดิเอ็นดิเอ็น
อ้าวหมูหวานตายตายก่อนเอาดีฟ็อกเซนจะตายอีก
กลายเป็นครับหมูหวานที่ทีมเอ็นเก็บได้และโดน Thunderburst ครับและมาพร้อมกับ
ก่อเกิด บ้า
โอ
Thunderclap และ burst damage สามนูนูมีเกาะเกิดอยู่กลางวงเอ็นทีก็เหมือนจะไม่ไหวและนูนูพยายามจะ trade damage เคสเอ
้ โอ้ damage damage เกสเซิร์ต แรงมาก
อุ้ย
อยู่ข้างในครับเหลือเพียงแค่โอไฟที่พยายามจะยื้ออย่างสุด
อ่ะจบเลย
ไม่ไหว
ชีวิต และโดนเก็บหมดห้าเสียแค่หมูหวานและกำลังจะเดินไปจบบ้านเพื่อ
ไม่ไหว damage ไม่ทัน ไม่ถึง
reverse sweep สำหรับเบคอน
โอ
ขอดูหน่อย
้
ห้าเสียเหลือเพียงเกิดอยู่กลางวงบน Thunderburst
ขอดูเอ็นทีตายยังไงวะ ตายอยู่
ก่อเกิด
ครับและมาพร้อมกับ
ในกองกันแน่เลย
บ้า
Thunderclap และ burst damage ข้างในครับเหลือเพียงเกิดและโดน Thunderburst
ตายอยู่ในกองนี่
ก่อเกิด
ครับและมาพร้อมกับ Thunderclap และ
ตายอยู่ในพุ่ม
burst damage สามนูนูมีเกาะเกิดอยู่กลางวงเอ็นทีก็เหมือนจะไม่ไหวและนูนูพยายามจะ
มากี้พุ่งเข้ามาแล้วก็ผลักอัดกำแพงอีกแล้ว
trade damage เคสเออยู่ข้างในครับ
อุ้ย
ช่องแคบๆนี้แบบ
เหลือเพียงแค่โอไฟที่พยายามจะยื้ออย่างสุด
ฉีนี่ ชอบเลย
ไม่ไหว
ชีวิต และโดนเก็บหมดห้าเสียแค่หมูหวานและกำลังจะเดินไปจบบ้านเพื่อ reverse sweep สำหรับเบคอนไทม์
โอ้ โห reverse
คือพอ
โอ
sweep is
ไม่เปิดเขาอะ
้
real แล้วเบคอนไทม์ครับสามต่อสองครับบุรีรัมย์เทนอีสปอร์ตครับคุณผู้ชม
ตัวทิกซิตอะ ไม่เปิดเขาแล้วโดนเขาเปิดแล้วเสียฟิกออกอีก
โอ้เหลือเชื่อฮะ
ก็เลยเป็นเกมของเบคอนไปนะครับ
fight ตรงนั้นแบ่งไว้สอง อ่าสองอ่าสองเหตุ
เหตุการณ์
เหตุการณ์นะครับด้านซ้ายจะเป็นเคส เอ
ก็ไว้มาลุ้นกันต่อ สัปดาห์หน้านะว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับผม ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ